ก็ตอนนี้เป็นวิธีการเก็บรักษาอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ
ต่อ
เริ่มจากสี
สีพอเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เช็ด ถ้วยให้แห้ง แล้วก็ใช้ทิชชู่เช็ดก็ได้หรือผ้าเช็ดก็ได้นะคะ แล้วเราก็เอาเทปกาวเนี่ยแหละค่ะปิด แต่ถ้าบางคนไม่ได้ใช้ถ้วยแบบนี้ หรือใช้ที่มีฝาปิดก็ปิดฝาให้แน่น
มีฝาปิด
เพราะว่าบางทีเนี่ยสีพวกนี้เรากลับมาใช้ได้อีกนะคะ ก็คือใช้ใช้ได้จนกว่ามันจะแห้งอะค่ะ เราก็พยายามปิดให้ให้มันไม่มีอากาศเข้าไปมาก คือซีลมันไว้ ให้แนบ
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เก็บไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยไม่ให้พ้นมือเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพวกนี้อันเป็นสารเคมีอันตรายนิดนึง
ส่วน
ส่วนพวกช้อนที่เราใช้คนสีต่างๆเนี่ยเราก็ล้าง ธรรมดาไม้บรรทัดนี่เราออกไปใช้ต่อได้แต่ ช้อนนี่อย่าไปกินแยกนะคะ
แยกนะคะ
ใช้สีแล้วก็อย่าไปทานข้าว เพราะว่า มันอาจจะทำให้สีที่เรายังล้างไม่หมดเนี่ยเข้าไปในร่างกายเราได้ก็ควรแยกเลย
ส่วนยางปาดก็เช็ดให้แห้ง
ยางปาดเช็ดให้แห้ง คือจะลอกอันนี้ออกหรือไม่ลอกไม่เป็นไร
ก็ได้
ทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้ คือบางครั้งถ้าถ้าตัวนี้เราทิ้งไว้แบบนี้ก็ไม่มีปัญหา ก็เก็บในที่มิดชิด แล้วก็ไม่โดนแดดมาก เพราะว่ายางพวกนี้กรอบได้
อือฮึ
แล้วก
ส่วนบล็อก
็ ส่วนบล็อกจะมีวิธีเก็บสามแบบ แบบแรกไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย ก็คือลาย
เช็ดให้แห้ง
เช็ดให้แห้ง แล้วก็เอ่อ เก็บมันไว้ตามสภาพที่ครั้งสุดท้ายที่ทำ แต่ว่าควรจะล้างสีออกให้หมด เพราะว่า
หรือ
บล็อกแบบนี้เราสามารถที่จะนำกลับมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ จนกว่ามันจะรอยมีรอยขาดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าบางคนถ้ากลัวขี้ฝุ่นจับก็เอากระดาษหนังสือพิมพ์ห่ออีกทีก็ได้ค่ะ
พิมพ์ห่อใช่ ส่วนจะแกะเอ่อพวกเทปกาวนี้หรือไม่ไม่เป็นไร อันนี้ ไม่ไม่ไม่จำเป็น เพราะว่าเราสามารถเก็บได้เป็นปีๆหรือเป็น ตลอดตลอดเลยก็ได้ เพราะว่าบางคนก็สมมุติว่าบางคนพิมพ์โลโก้ลงไป เออสกรีนลายโลโก้ลงไปทำลายโลโก้บริษัทอะไรเงี้ยเราก็นำกลับมาใช้ได้เรื่อยๆ หรือ ล้างบล็อกแล้ว แล้วเราก็กันเทปไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือคือลอกเฉพาะส่วนที่เราไม่ใช้ออก แล้วเราก็ยังเอาเทปกาวที่เรากันไว้เหมือนเดิมเนี่ยกลับมาเป็นแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องลอกเทปกาวก็ได้ เพราะครั้งต่อไปเราจะได้ไม่ต้องกันใหม่ กับอีกอันนึงคือแกะหมดเลย กลับสู่สภาพเดิม แล้วเราก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์หรือว่าใส่ถุงใส่อะไรไว้ เก็บไว้ที่มิดชิดเหมือนกัน แล้วก็เอ่อ ระวังเรื่องปลวกเรื่องอะไรก็ไม่ต้องไปวางในที่ที่มันใกล้ดินมาก แล้วก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ห่อหรือว่าใส่ถุงพลาสติกไว้ ก็เป็นอันเรียบร้อย ก็สามารถที่จะ นำกลับมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการ ส่วนสีกระป๋องพวกนี้เราก็ปิดฝาให้สนิท
ปิดฝาให้แน่น
โดยที่ไม่ให้มีสุดเอ่อ